จังหวัดนครนายกระดมกำลังทุกภาคส่วน ตั้งจุดบัญชาการแก้ไขเหตุเพลิงไหม้ทุ่งนา ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี เร่งควบคุมสถานการณ์ ดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นควัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้พื้นที่ทุ่งนาในหลายพื้นที่ ณ ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก จังหวัดนครนายกได้มีการจัดตั้งจุดบัญชาการแก้ไขเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าว ณ วัดลำบัวลอย โดยมีนายสรรเสริญคำทอง นายอำเภอปากพลี เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ และมีนายชานนท์วาสิกศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ร้อยตำรวจตรีสันทิติธรรมใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นที่ปรึกษา จังหวัดนครนายกได้ระดมกำลังทุกภาคส่วน ทั้งด้านอุปกรณ์ รถดับเพลิง รถบรรทุกน้ำ และกำลังคน โดยประกอบด้วย อำเภอเมืองนครนายก สิบเอ็ด คัน อำเภอบ้านนา เจ็ด คัน อำเภอปากพลี สาม คัน และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก สอง คัน อีกทั้งเครือข่ายอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดนครนายก เข้าระงับเหตุ และเฝ้าระวังการเกิดเพลิงลุกไหม้ไปยังพื้นที่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชน ในการนี้ นายอำเภอปากพลี ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ ได้ประสานหน่วยกู้ชีพจากโรงพยาบาลปากพลีเข้าพื้นที่ เพื่อช่วยดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากหมอกควัน เพื่อเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ ภายหลังการได้รับฝุ่นควันจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้